วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่าเขย่าวงการแพทย์ของไทยเลยนะครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ คือมันไม่ใช่แค่ดราม่าร้อนๆในโซเชียลนะ แต่มันเหมือนกับการเปิดแผลใหญ่ที่ซุกซ่อนอยู่ในระบบการ training หมอมานานแสนนานเลยแหละครับ นี่แหละครับ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่เราก็รู้กันดี ว่าเป็นสถาบันที่ปั้นหมอเก่งๆ ให้ประเทศเรามานักต่อนักแล้ว แต่ก็นั่นนะครับ ใครจะไปคิดแหละครับว่าเบื้องหลังภาพลักษณ์ที่ดูดี มีชื่อเสียงเนี่ย มันกลับมีปัญหาบางอย่างที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมาเงียบๆ แล้วก็รอวันที่จะระเบิดออกมา นี่แหละครับ นี่คือคำสรุปที่ออกมาจากคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงของมหาวิทยาลัยเองเลยนะครับ คือเขาชี้เป้าไปที่อาจารย์แพทย์อาวุโสสองท่าน ว่าการกระทำของท่านเนี่ยมันอาจจะเข้าข่ายผิดวินัยแบบร้ายแรง ซึ่งคำนี้ต้องบอกว่ามันหนักมากๆนะครับ มันบ่งบอกเลยว่าเรื่องนี้มันไม่ธรรมดาจริง ๆ เอาละครับ แล้วคำตัดสินที่ว่ามีความผิดร้ายแรงเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่ คือหลังจากที่เขาใช้เวลาสอบสวนกันอยู่หลายสัปดาห์เลยนะครับ ในที่สุดมหาวิทยาลัยก็ประกาศผลออกมา ซึ่งก็อย่างที่เห็นครับ มันสะท้อนเลยว่าเรื่องนี้มันหนักหนาสาหัสมาตั้งแต่ต้นทางแล้ว แล้วผลที่ตามมาทันทีเลยก็คือ อาจารย์แพทย์ทั้งสองท่านถูกสั่งพักงานครับ แต่ไม่ใช่แค่พักงานธรรมดานะครับ คือพักจากการสอน การ training ทั้งหมด แล้วก็ระงับการดูแลคนไข้ การผ่าตัดด้วย พูดง่ายๆคือแทบจะหยุดทุกบทบาทในโรงพยาบาลเลย ซึ่งพอเจอมาตรการแบบนี้เข้าไป ก็ชัดเจนเลยนะครับว่ามหาวิทยาลัยมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ซีเรียสมากจริง โอเค ทีนี้เราคงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่า เฮ้ย แล้วเรื่องทั้งหมดมันมีที่มาที่ไปอย่างไง อะไรคือข้อกล่าวหาที่มันรุนแรงจนนำไปสู่บทลงโทษ ขนาดนี้ได้ เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นครับ ซึ่งก็คือจดหมายร้องเรียนฉบับหนึ่งที่ออกมาทำลายกำแพงความเงียบที่มันครอบงำวงการนี้มานาน คือเรื่องนี้มันระเบิดขึ้นมาเลยครับ เมื่อจดหมายร้องทุกข์ที่ว่าเนี่ย ซึ่งมาจากกลุ่มแพทย์ประจำบ้าน หรือว่าหมอรุ่นน้อง ถูกส่งตรงไปถึงราชวิทยาลัยศัลยแพทย์แห่งประเทศไทยเลย และที่สำคัญคือมันดันหลุดออกมาในโลกออนไลน์ด้วย ทีนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยครับ เพราะมันเหมือนเป็นการร้องเรียนแบบข้ามขั้นตอนปกติไปเลย แล้วพอลงโซเชียลปุ๊บ สังคมก็รับรู้เรื่องทั้งหมดแบบเร็วมาก คือข้อกล่าวหานี้มันแบ่งเป็น สอง เคสของอาจารย์ สอง ท่านเลยนะครับ แล้วเนื้อหานี่โห ไปคนละทางเลยครับสำหรับอาจารย์ท่านแรกเนี่ย ข้อกล่าวหาคือเรื่องการใช้ความรุนแรงครับ มีการลงไม้ลงมือกับแพทย์ประจำบ้าน ทั้งตบ เตะ ต่อยอะไรแบบนี้เลย เหตุผลก็เพราะว่าหมอรุ่นน้องคนนั้นปฏิเสธที่จะไปโกหกคนไข้ ส่วนอาจารย์อีกท่านหนึ่งโดนคนละเรื่องเลยครับ อันนี้เป็นประเด็นเรื่องจริยธรรมกับเรื่องเงินเงินทองทอง กล่าวหาว่าไปกดดันคนไข้ ให้จ่ายเงินค่าผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ที่มันแพงมากๆ แถมยังมีเคสที่ว่าคนไข้เข้าห้องผ่าตัดไปแล้ว แต่พอจ่ายค่าอุปกรณ์พิเศษไม่ไหว ก็ยกเลิกการผ่าตัดซะงั้น ในจดหมายถึงกับใช้คำว่าเป็นโจรปล้นคนไข้เลยทีเดียวครับ คือทั้งสองเคสนี้มันสะท้อนปัญหาที่น่าเป็นห่วงมากๆเลย ทีนี้พอเราได้ยินเรื่องแบบนี้ คำถามที่ตามมาก็คือ เฮ้ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วทำไมแพทย์คนอื่นๆ ถึงไม่กล้าออกมาพูดอะไรเลย เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้นะครับ เราต้องไปดูเบื้องลึกเบื้องหลังกันหน่อย ต้องไปดูที่ตัวระบบโครงสร้างแล้วก็วัฒนธรรมที่มันหล่อหลอมวงการนี้อยู่ คือหัวใจของเรื่องนี้เลยนะ มันอยู่ที่คนกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าแพทย์ประจำบ้าน หรือ resident doctor เนี่ยแหละครับ ถามว่าเขาคือใคร ก็คือคุณหมอที่สอบใบประกอบวิชาชีพผ่านแล้ว แต่กำลังเรียนต่อเฉพาะทาง เพื่อจะเป็นหมอผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากครับ นั่นแปลว่า อนาคตการเป็นหมอเฉพาะทางของเขาทั้งหมด จะรุ่งหรือจะร่วง มันขึ้นอยู่กับการประเมินของอาจารย์แพทย์ที่ดูแลเขาอยู่โดยตรงเลย แล้วลองดูตัวเลขนี้กันนะครับ แปดสิบ ชั่วโมง นี่คือจำนวนชั่วโมงทำงานต่อสัปดาห์ของแพทย์ประจำบ้านบางคนนะครับ คือถ้าคิดง่ายๆ มันเหมือนคนทำงานปกติ สอง คนรวมกันเลยนะ มันคือภาวะการทำงานที่มันกดดันมหาศาลแล้วก็เหนื่อยล้าแบบสุดๆ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เสี่ยงต่อความผิดพลาดได้ง่ายมากๆ ซึ่งเรื่องนี้มันมีงานวิจัยยืนยันออกมาเลยนะครับว่าไอ้ภาวะหมดไฟของแพทย์ประจำบ้านเนี่ยมันไม่ได้มาจากชั่วโมงการทำงานที่มันโหดร้ายอย่างเดียว แต่ปัจจัยสำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับอาจารย์ที่ดูแลนี่แหละครับ ถ้าเจออาจารย์ไม่ดี ไม่มีที่ปรึกษาที่ดี มันก็บั่นทอนจิตใจ และก็ส่งผลกระทบกับการทำงานโดยตรงเลย และทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยแหละครับ มันก็เลยนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมแห่งความเงียบ คือด้วยความที่อำนาจมันไม่เท่ากันแบบนี้อนาคตอยู่ในกำมือคนอื่น มันก็เลยทำให้แพทย์ประจำบ้านส่วนใหญ่เลือกที่จะก้มหน้าก้มตาทนไปครับ ต่อให้โดนกระทำอะไรที่ไม่แฟร์แค่ไหนก็ตาม เพราะพวกเขากลัวว่าถ้าปริปากพูดอะไรออกไป มันอาจจะหมายถึงการเรียนไม่จบ หรืออาจจะดับอนาคตการเป็นหมอเฉพาะทางที่ตั้งใจไว้ไปเลยก็ได้ เอาละครับ พอเราเห็นคำตัดสินแล้ว เราเข้าใจเบื้องลึกเบื้องหลังของปัญหาแล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วจะเอายังไงกันต่อล่ะ ทางมหาวิทยาลัยเขาจะแก้ปัญหานี้ยังไง แล้วเรื่องนี้มันจะส่งผลกระทบอะไรไปถึงภาพใหญ่ของวงการแพทย์บ้านเราบ้าง นี่คือคำแถลงอย่างเป็นทางการที่ออกมาจากมหาวิทยาลัยเลยนะครับ เป็นเหมือนคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับสังคม ว่าจะพยายามสร้างบรรยากาศการทำงานและการเรียนรู้ที่มันปลอดภัย ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ก็เพื่อที่จะเรียกความเชื่อมั่นศรัทธากลับคืนมานั่นแหละครับ แล้วเขาก็มีแผนออกมาเป็นข้อๆเลยนะครับว่าจะทำอะไรต่อไปบ้าง อย่างแรกเลยคือจะกลับไปทบทวนเรื่องจรรยาบรรณหรือ Code of Conduct กันใหม่หมด ทั้งของอาจารย์แล้วก็นักศึกษาเลย สอง คืออันนี้สำคัญมาก จะปรับปรุงช่องทางให้ร้องเรียนได้แบบปลอดภัย แล้วก็เก็บเป็นความลับจริง ๆ เพื่อให้คนกล้าที่จะพูดมากขึ้น แล้วก็แน่นอนว่าต้องดูแลให้การรักษาคนไข้ดำเนินต่อไปได้ปกติ ไม่ให้มีผลกระทบจากการที่อาจารย์สองท่านถูกพักงานไปครับ แต่เรื่องนี้เอาจริงๆ มันไม่ได้จบแค่ที่ธรรมศาสตร์นะครับ แต่มันเหมือนเป็นไฟฉายดวงใหญ่ที่ส่องให้เราเห็นปัญหาเชิงโครงสร้างในระดับประเทศเลย
นั่นก็คือเรื่องภาระงานที่มันหนักเกินคนของหมอและบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งเป็นเรื่องที่กลุ่มอย่างสหภาพแพทย์ผู้ปฏิบัติงานเขาก็พยายามส่งเสียงเรื่องนี้มาตลอดว่ามันเป็นปัญหาเรื้อรังที่กัดกินระบบสาธารณสุขบ้านเรามานานแล้ว
และสุดท้ายมันก็มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดครับว่า เรื่องใหญ่ขนาดนี้มันจะเป็นฟางเส้นสุดท้าย เป็นจุดเปลี่ยนที่นำไปสู่การปฏิรูปวงการแพทย์ไทยจริง ๆ จัง ๆ ได้หรือเปล่า หรือสุดท้ายแล้วมันก็จะกลายเป็นแค่ดราม่าอีกเรื่องหนึ่งที่พอเวลาผ่านไปคนก็ลืมแล้วทุกอย่างก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม อันนี้แหละครับคือคำถามที่เราทุกคนคงต้องจับตาดูกันต่อไปครับ